หลังจากพลาดตัวเซอร์คิโอ เลกิลอนที่ย้ายไปท็อตแนมฮอสเปอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้รับรายงานจากสื่อต่างๆว่าเตรียมเบนเข็มหันไปไล่ล่าอเล็กซ์เตลเลสจากปอร์โตเพื่อเสริมหลังบ้านในซัมเมอร์นี้ จากการรายงานของ อาร์ เอ็ม ซี Sport ระบุว่าแบ็กซ้ายบราซิเลียนตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วและจะเซ็นสัญญายาวกับปีศาจแดงด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์แม้เจ้าตัวจะออกมาปฏิเสธพูดถึงข่าวนี้แต่เซอร์กิโอ คอนไซเซากุนซือของปอร์โต้ก็ยอมรับว่าเตลเลสอาจบอกลาทีมจริงๆด้วยเหตุนี้เราจึงขอเทียบฟอร์มการเล่นของเตลเลสในไพรเมล่าลีกาฤดูกาลที่ผ่านมากับแบ็กซ้ายชุดปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างลุคชอและเบรนดอนวิลเลียมว่าจะดีแย่แตกต่างกันมากน้อยเพียงใด การมีส่วนร่วมในการทำประตูได้ย่อมเป็นโบนัสพิเศษสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่แล้วและเตลเลสก็ทำผลงานได้โดดเด่นมากยามที่ไปขึ้นเกมรุกให้กับปอร์โต้ แข่งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกดไป สิบเอ็ด ตุงกับ แปด แอสซิสต์ในลีกสูงสุดโปรตุเกสฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งมีส่วนร่วมกับประตูทุกๆ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหก นาที เมื่อเทียบกับวิลเลียมแล้วทำได้ หนึ่ง ประตูจากการลงเล่นในลีก สิบเจ็ด นัดขณะที่ลุคชอไม่สามารถยิงหรือจ่ายได้เลยจากการลงเล่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นาทีในพรีเมียร์ลีก สูสีในการเล่นเกมรุก สถิติที่ยิงไป สิบเอ็ด ประตูคงไม่แปลกใจนักหากพบว่าเตลเลสมีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อการยิง เก้าสิบ นาที ทางด้านแบ็กซ้ายปีศาจแดงดูลังเลกับการสับไกหน้ากรอบเขตโทษพอสมควรทั้งชอและวิลเลียนที่มีค่าเฉลี่ยยิงประตูเพียง ศูนย์จุดหก และ ศูนย์จุดห้า ตามลำดับ อย่างไรก็ตามวิลเลียมขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในด้านการเลี้ยงบอลเมื่อเลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมและมีค่าเฉลี่ยความสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลุคชอตามมาไม่ห่าง หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมโดยมีความสำเร็จอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเตเรสหลังสุดในด้านนี้เมื่อเลี้ยงบอลสำเร็จเพียง ศูนย์จุดเจ็ด ครั้งต่อเกมรวมถึงเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จที่ทำได้เพียง ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนการเรียกฝ่ายวิลเลียมยังคงรั้งเบอร์หนึ่งที่ หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีเหนือกว่าเตเรสที่ ศูนย์จุดเก้า และลุคชอ ศูนย์จุดห้า สร้างโอกาสได้แจ่มกว่า ด้วยการที่เตเลสมีส่วนร่วมกับเกมรุกค่อนข้างน้อยกับปอร์โต้ทำให้มีสถิติการจ่ายบอลสูงกว่าแบ็กซ้ายของโอเลกุน่าโซชาทั้งสองคนค่อนข้างชัดเจน ทั้งการสร้างโอกาสที่มีค่าเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ครั้งต่อเกมในฤดูกาลก่อนเหนือกว่าวิลเลียมและลุคชอ ด้านการครอสบอลจากทางด้านข้าง แบ็กจากปอร์โต้ทำได้ดีกว่าโดยมีค่าเฉลี่ย สองจุดสาม ครั้งต่อเกม อย่างไรก็ตามแม้แข้งทีมชาติบราซิลรายนี้จะมีเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลแม่นยำถึง แปดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังเป็นรองลุคชอที่ทำได้สูงถึง แปดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ วิลเลียมก็ทำได้ แปดสิบสี่จุด หกเปอร์เซ็นต์ เกมรับเด่นน้อยที่สุด ขณะที่ฟูลแบ็กยุคใหม่ถูกคาดหวังให้ขึ้นสลับกับผู้เล่นตัวรุก กุนซืออีกหลายคนก็ต้องการให้พวกเขาลงไปช่วยเกมรับด้วย และโอเลกุน่าโซชาก็เป็นหนึ่งในกุนซือเหล่านั้นเช่นกัน เตเลสมีค่าเฉลี่ยเข้าปะทะที่ หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีในฤดูกาลก่อน วิลเลียม หนึ่งจุดเก้า ครั้ง และลุคชอ หนึ่งจุดแปด ครั้ง ซึ่งก็มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าอย่างชัดเจน แต่ด้านการแย่งบอลแนวรับจากปอร์โต้ทำได้อย่างโดดเด่นกว่า โดยมีค่าเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ครั้ง เหนือกว่าวิลเลียม หนึ่งจุดสาม และลุคชอ หนึ่งจุดสอง ในแง่ของการเคลียร์ลูกอันตราย ลุคชอนำมาเป็นอันดับหนึ่ง สองจุดหก ครั้งต่อเกม เตลเลส หนึ่งจุดสี่ ครั้ง และวิลเลียม หนึ่งจุดสาม ครั้ง วิเคราะห์โอกาสเป็นตัวหลักหากย้ายมาจริง แน่นอนการมาของเตเลสจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกของแมนยู เนื่องจากเขามีจุดเด่นในด้านนี้ตามสไตล์นักเตะแซมบ้า อีกทั้งชอกับวิลเลียมก็มีส่วนกับการเล่นเกมรุกค่อนข้างธรรมดา จนแทบไม่ได้สร้างความหนักใจ หรือปัญหาให้แนวรับคู่แข่งเลย ยามขึ้นมาเล่นเกมบุก แต่ในขณะเดียวกันเตเรสก็มีจุดด้อยในเกมรับเมื่อเทียบกับสองแบ็กซ้ายปีศาจแดง ที่ดูเหนียวแน่นกว่าในการป้องกันโดยรวม และเป็นรองแข้งชาวบราซิเลียนเพียงแค่การแย่งบอลเท่านั้น คำถามคือโอเลกุน่าโซชาต้องการเน้นเล่นเกมรุกหรือเกมรับมากกว่ากัน ซึ่งถ้าอย่างแรกเตเรสตอบโจทย์ได้ดีกว่า แต่ถ้าอย่างหลังก็อาจจะต้องเลือกใช้งานสองแบ็กหน้าเก่าเพื่อเน้นความเหนียวแน่นหรือผลการแข่งขัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าการมาของเตเรสจะส่งผลดีต่อแมนยูแน่นอน เพราะนอกจากจะเพิ่มตัวเลือกแบ็กซ้ายแล้ว ตำแหน่งนี้จะกลับมาดูเดือดอีกครั้ง หลังจากไม่มีการแข่งขันกันมาพักใหญ่ และด้วยตำแหน่งตัวจริงที่มีเพียงหนึ่งเดียว ทำให้ผู้เล่นทั้งสามต้องพยายามโชว์ฟอร์มเด่นเพื่อเอาชนะใจโอเลกุน่าโซชาให้ได้ เลอกิฟสื่อดังฝรั่งเศสตีข่าว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลังพิจารณายื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเบอร์นัวบาเดเชียวกองหลังฝรั่งเศสของโมนาโกทีมดังลีกเอิงมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในซัมเมอร์นี้ โซชาต้องการได้นักเตะมาเสริมทัพให้แข็งแกร่งกว่านี้ก่อนที่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลง ก่อนหน้านี้ทีมเพิ่งจะคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอเบกมาเป็นสมาชิกใหม่แค่คนเดียวเท่านั้น โดยตำแหน่งที่โอเลกุน่าโซชาต้องการได้มาร่วมทัพอย่างเร่งด่วนก็คือปะกะหลังตัวกลางเนื่องจากมองเห็นแล้วว่าทีมมีจุดอ่อนในส่วนนี้ หลังวิกตอร์ดินเดเลิฟแนวรับทีมชาติสวีเดนกลายเป็นบ่อน้ำมันให้ทีมมีความผิดพลาดในการเล่นบ่อยครั้งโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่แมนยูพ่ายคาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อสามเมื่อวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา รายงานข่าวระบุแมนยูหวังจะคว้าตัวบาเดียชิลมาร่วมทีมให้ได้เนื่องจากนักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจตลอดการลงเล่น ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการให้กับโมนาโก ซึ่งก่อนหน้านี้ผีแดงเคยยื่นซื้อปากหลังรายนี้ไปแล้วรอบหนึ่งด้วยค่าตัว ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านปอนด์ ทว่าก็โดนต้นสังกัดนักเตะปฏิเสธทันควัน อย่างไรก็ตามโซชาไม่คิดจะถอดใจง่ายๆเตรียมจะเพิ่มเงินค่าตัวเพื่อดึงตัวแนวรับฝรั่งเศสรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ นิโคล่า ตาเกียฟิโก ฟูลแบ็กตัวเก่งของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมยอมรับอยากย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกหากมีโอกาส กองหลังอาร์เจนตินาตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยมีรายงานว่าพวกเขาพร้อมจะหันไปหานักเตะรายนี้ทันทีหากไม่สามารถคว้าอเล็กซ์เตลเรสมาจากปอร์โต้ได้ ตาเกียฟิโก้เคยตกเป็นเป้าหมายของเชลซีมาแล้วก่อนพวกเขาจะคว้าเบนชินเวลมาร่วมทีมเมื่อเดือนก่อน และได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาต้องการย้ายมาเล่นในอังกฤษดูสักครั้งหลังประสบความสำเร็จกับอาแจ็คแล้ว ผมคิดว่านี่คือลีกที่มีการแข่งขันที่เข้มข้นที่สุดเมื่อตอนที่คุณเป็นเด็กเป้าหมายคือการมาเล่นในยุโรปและเล่นในลีกระดับท็อปอย่างพรีเมียร์ลีก เปิดผลโหวตแฟนบอลแมนยูเลือกให้ดาวิด เดเคอาหรือดีนเฮนเดอร์สันควรเป็นมือหนึ่งของทีมหลังฟอร์มช่วงหลังของในด่านผู้ดีเริ่มดีและเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ เดอะซันสื่ออังกฤษเปิดให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดเข้ามาโหวตว่าต้องการให้ใคร เป็นมือหนึ่งในเกมบุกไปเยือนไบรตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ ดีนเฮนเดอร์สันเพื่อได้โอกาสลงเฝ้าเสาให้กับปีศาจแดงครั้งแรกหลังจากกลับมาจากยืมตัวกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมบุกไปชนะลูตันทาวน์ สามศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพรอบ สาม และทำผลงานได้ดีซะด้วยจนแฟนบอลบางส่วนเรียกร้องให้ยึดมือหนึ่งแทน เด เค อาร์ ที่ช่วงหลังผิดพลาดบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตามจากผลโหวตที่ออกมามีแฟนบอล หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังคงเชื่อมั่นว่า เด เค อาร์ ควรได้เฝ้าเสาต่อไป ขณะที่อีก สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่า ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงให้เฮนเดอร์สันเป็นมือหนึ่งได้แล้ว แฟนบอลที่มองว่าเฮนเดอร์สันควรได้ลงเฝ้าเสาให้ความเห็นว่า นี่คืออนาคตตำนานของสโมสร ส่วนแฟนบอลอีกรายที่เชียร์เฮนเดอร์สันก็แสดงความเห็นว่า บอกให้โอเล่ส่งเขาเป็นตัวจริงในวันเสาร์นี้ ส่วนฝั่งที่เชียร์ในด่านชาวสเปนให้เป็นมือหนึ่งต่อไปก็ระบุว่า เด เค อาร์ ยังสมควรเป็นโกมือหนึ่งของเรา ส่วนเฮนเดอร์สันขอให้รอโอกาสต่อไป แอนดี้โคอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจในศักยภาพของดานนี่ฟันเดอร์เบกจะเข้ามาช่วยให้ทีมดีขึ้นอย่างแน่นอน สตาร์ทีมชาติฮอลแลนด์ประเดิมสนามเกมแรกให้ทีมด้วยการเป็นตัวสำรองในเกมกับคริสตัลพาเลซ ในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกและเป็นคนยิงประตูให้กับทีมได้ด้วย ก่อนที่จะลงตัวจริงนัดแรกในเกมคาราบาวคัพที่บุกไปชนะลูตันทาวน์ สามศูนย์ แอชลีย์โคแสดงความมั่นใจว่า เขาดูเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เราต้องพูดตามตรงใครก็ตามที่มาจากอาแจ็กซ์คุณรู้ได้เลยว่าเขาสามารถเล่นได้ ผมได้ดูเขาเล่น สองสาม ครั้งสมัยอยู่อาแจ็กซ์และเห็นเขาพังประตู เขาต้องการบอลเสมอและสร้างสรรค์เกม ผมเคยเห็นเขาลงเล่นในทีมชาติฮอลแลนด์ดังนั้นทุกคนรู้ว่าเขาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอน การที่เขามาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเขาสามารถลงโชว์ผลงานและนั่นจะทำให้เขามั่นใจมากยิ่งขึ้น